นี่ทุกคนตอนนี้ Honor X7b 5G เขามีให้อัปเดตเป็น Magic OS เวอร์ชัน 8.0 แล้วก็ Android 14 แล้วนะครับ ตอนนี้ผมกำลังอัปเดตอยู่นะ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ตอนนี้ก็อัปเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เห็นไหม Magic OS เวอร์ชัน 8.0 Android 14 กดเช็คเลยนะครับ เวลากดนี่เครื่องไม่สั่นนะ Android 14 นะครับ นี่ Android 14 แล้วก็จากที่ผมดูความแตกต่างนะ จุดที่ต่างจากตัวเดิม นี่ดูนะ ดูที่โฟลเดอร์นะครับ โฟลเดอร์เนี่ยสามารถปรับได้ ดูสิ โอ้โห เป็นไง น่าใช้ไหม อันนี้แล้วแต่เราจะปรับเลยนะ แล้วก็มี Magic Capsule เดี๋ยวผมจะตั้งปลุกไว้ 02:05 น.นี่ เขาก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะ ในส่วนของการจับเวลาแบบนี้ก็ได้นะครับ ผมทำให้ดูเลย สมมติว่าเราจับเวลาถอยหลังเนี่ย นี่เป็นไงบ้าง Magic Capsule ดูน่าใช้ไหม ถ้าเรากำลังใช้งานอยู่แล้วมีคนโทรเข้ามา ก็จะขึ้น Magic Capsule แบบนี้ เราสามารถเลือกวางสายหรือว่ากดรับสายจากตรงนี้ได้เลยนะ
ก็คงต้องแพ้ไปจะมองทางซ้ายจะมองทางขวากูมัน
อย่างตอนนี้นะครับ ผมเปิดเพลงอยู่นะ เดี๋ยวดู นี่ Magic Capsule ในส่วนของการบันทึกเสียงก็สามารถทำได้นะ เดี๋ยวผมบันทึกเสียงให้ดูนะครับ แล้วก็ดูที่ Magic Capsule โอ้โห มันดูวืดวืดดีนะ ดูดิ นี่ไม่ขี้เหร่นะทุกคน ในส่วนของแอปโคนของ Honor เนี่ยจะชื่อว่าคู่แฝดแอป ตอนนี้ผมได้ทำการเปิดอยู่ 3 แอป นี่เวลาที่เราเปิดนะครับ ก็จะมีเลข 2 แบบนี้ ตัวนี้คือแอปโคนสำหรับ refresh rate หน้าจอของรุ่นนี้ 90 Hz เหมือนเดิม ถ่ายกันแบบลื่นๆทุกคน หน้าต่างลงหน้าต่างลอยนี่มีหมดนะ นี่อันนี้คือ TikTok นะครับ เก็บได้ ขยับได้ เปิดซ้อนได้ นี่ แบ่ง2หน้าจอได้ อันนี้ก็คือสามารถทำได้เหมือนเดิมปกติเลย มาที่ YouTube นะครับ สามารถดูได้ที่ความละเอียดสูงสุด 2K 1440p 60 frame rate เป็นยังไงบ้าง ไหลลื่นเลยนะ เดี๋ยวมาทดสอบลำโพงกันบ้าง โอเคตอนนี้ลำโพงแยกเสียงซ้ายขวานะครับเดี๋ยวผมจะลองสลับด้านดู ลำโพงสวิตช์ตามนะตอนนี้ลำโพงมาออกที่ด้านบนตรงนี้ ผมสวิตช์กลับ นี่ตอนนี้ออกที่ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับในส่วนของเรื่องเสียงสามารถเปิดได้สูงสุด 200% เดี๋ยวมาทดสอบฟังเสียงจากจุกกันบ้าง ผมจะเปิดเสียง 200% แบบนี้
รักก็รักนะเกเรยังไงก็รักนะหน้าตาเป็นตัวกำหนดเทวดาเขียนบทยังไงกันว่า
กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับ ผับปิดแล้วไม่เห็นมา
หยุดคิดแบบนี้หยุดคิดเลยรู้สึกดีทั้งที่รู้ดีเธอต้องผิดสัญญา แต่ก็รักเธอไม่รู้อากาศชื้นนะคืนนี้ระวังหนาวนะแบบนี้
จากที่ฟังมาเสียงดีเลยนะครับเสียงค่อนข้างที่จะแน่นชัดเจนลำโพงออกครบนะครับลำโพงที่ด้านบนตรงนี้แล้วก็ลำโพงที่ด้านล่างตรงนี้มาที่ Netflix คุณสมบัติทางเทคนิคของการเล่นค่า YY L1 ความละเอียดสูงสุดในการเล่นจะได้ภาพแบบ Full HD
เฮ้ยอยากได้ปะ
อยากคนนะคนนะคนนะ
ถ้าเอาไปถือได้เกิน10 วิข้ายกให้
ขั้นแรกแย่มาเล่นเล่นขั้นต่อไปฉันยังคิดไม่ออก
กินเยอะๆนะ ตัวข้าที่จริงก็
กินข้าวกัน
แต่ตอนนี้เหรอ
ไหนบอกว่ากินตอนที่อยากไงล่ะ ฉันอยากกินตอนนี้อ่ะ
มาดูคะแนน AnTuTu ของรุ่นนี้กัน คะแนนที่ผมทดสอบได้จะอยู่ในเรท 390,000 เกือบ 400,000 นะครับ คะแนน CPU 103,000 GPU 61,000 MEM 100,000 UX 97,000 คะแนนของ Storage Test 4679 มาที่ Multi Touch รุ่นนี้สามารถทัชพร้อมกันได้ 10 จุด จากที่ใช้งานมาตอนนี้ยังไม่เจอปัญหานะครับ ทัชดีเลยนะสำหรับไจโรสโคปของรุ่นนี้ที่ผมทดสอบมาค่อนข้างที่จะหน่วงนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบลองเล่นเกมกันบ้าง ก็จะมี 4 เกมตามนี้เลยนะ ROV PUBG Call of Duty Genshin มาที่ ROV ในส่วนของการตั้งค่าสามารถปรับได้สูงสุดสูง ผมจะปรับตามนี้เลยนะ frame rate เปิด 60 นะครับ เดี๋ยวมาทดสอบกัน ดู frame rate นะครับ53 54เป็นไงล่ะ
เลือดเหลือน้อยแล้ว
An enemy has been defeated.
ดีมาก
ทัชนี่คือดีเลยนะ ทัชใช้ได้
โจมตี นาครอสศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เฮ้ยโอ้ยเกือบ เอา ไม่รอดนะทุกคน frame rate ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ดูนะครับ การทัชนี่คือดีเลยแหละ แล้วก็ที่ผมชอบนะ ลำโพงเสียงดีมาก ลำโพงนี่คือเสียงแน่นนะทุกคน นี่ อันนี้คือเสียงนะครับ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
An ally has been defeated.
โอ้โห ไม่ทันแล้วทุกคน มาที่ PUBG Mobile เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูก่อนนะครับ ลื่นไหล Ultra สมดุล Ultra SD สูง เดี๋ยวผมจะตั้งตามนี้เลยนะ ลำโพงของรุ่นนี้จะมีอยู่2ตัวนะครับ ลำโพงด้านบนตรงนี้ แล้วก็ลำโพงที่ด้านล่างตรงนี้ ให้เสียงคือแบบว่าดีเลยอะ เสียงคือดีอะทุกคน เดี๋ยวมาดู gyroscope นะครับ Gyroscope ก็พอได้นะ มีความรู้สึกว่าหน่วงอยู่นะครับ แต่หน่วงไม่เยอะนะทุกคน ได้อยู่ <laughs> พอได้พอได้ มาที่ Call of Duty Mobile เขาจะมีให้เราปรับเท่านี้ ก็เดี๋ยวผมเลือกคุณภาพกราฟิกกลาง frame rate สูง มาลองดูกันนะ
Sniper! Boom! Headshot! Reloading!
We've taken the lead.
Targets in sight! Tango down! Sniper! I'm hurt. Frag out!
The lead.
Down! Sniper! Target down!
Contact with enemy.
มาที่ Genshin Impact ในส่วนของการแสดงผลนะครับ กราฟิกผมจะปรับกลาง frame rate 60 นี่ตามนี้นะ คือถ้าเราจะปรับสูงกว่านี้ก็สามารถปรับได้นะ แต่จะไม่ค่อย smooth นะครับ ค่อนข้างที่จะ lag ผมแนะนำปรับกลางแบบนี้น่าจะเหมาะกว่านะครับ มา ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองหลีเย่ โอเค ไปลุยกันเลยดีกว่า
Detestable.
Try this. Passable effort. Poor timing. Not bad, not bad.
ดู ภาพนี่ยังสวย ปั๊มก่อน ปั๊มก่อน ปั๊มเลือดก่อนทุกคน แล้วปรับแบบนี้เล่นนานๆนี่เครื่องไม่ค่อยร้อนด้วยนะ เรียกว่าสบายเลยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครจะเล่นเกนชินเนี่ยผมแนะนำให้ปรับแบบนี้เลยนะปรับกลางแล้วก็ frame rate สัก 60 กำลังดีนะครับถ้าอยากให้ลื่นเลยนะก็เอา frame rate แค่ 30 ก็พอนะเครื่องจะได้ทำงานไม่หนักนะครับโดยรวมการเล่นเกมถือว่าทำได้ดีแบตค่อนข้างที่จะอึดนะครับเรียกว่าอึดก็ได้นะเวลาที่เราเล่นเนี่ยตัวเครื่องบางนะครับจับถนัดมาก ยังไม่พอนะถ้าเราปรับกราฟิกไม่ได้สูงมากเครื่องไม่ร้อนนะครับเครื่องอุ่นๆเล่นกันแบบนานๆเล่นกันแบบยาวๆอันนี้ก็คือในส่วนของการเล่นเกม นี่ทุกคนตอนนี้ Honor X7b 5G เขามีให้อัปเดตเป็น Magic OS เวอร์ชัน 8.0 แล้วก็ Android 14 แล้วนะครับตอนนี้ผมกำลังอัปเดตอยู่นะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ตอนนี้ก็อัปเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เห็นไหม Magic OS เวอร์ชัน 8.0 Android 14 กดเช็คเลยนะครับ เวลากดนี่เครื่องไม่สั่นนะ Android 14 นะครับ นี่ Android 14 แล้วก็จากที่ผมดูความแตกต่างนะจุดที่ต่างจากตัวเดิม นี่ดูนะ ดูที่โฟลเดอร์นะครับ โฟลเดอร์เนี่ยสามารถปรับได้ ดูสิ โอ้โหเป็นไง น่าใช้ไหม อันนี้แล้วแต่เราจะปรับเลยนะ แล้วก็มี Magic Capsule เดี๋ยวผมจะตั้งปลุกไว้ 02:05 น.นี่เขาก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะ ในส่วนของการจับเวลาแบบนี้ก็ได้นะครับผมทำให้ดูเลย สมมติว่าเราจับเวลาถอยหลังเนี่ย นี่เป็นไงบ้าง Magic Capsule ดูน่าใช้ไหม ถ้าเรากำลังใช้งานอยู่แล้วมีคนโทรเข้ามา ก็จะขึ้น Magic Capsule แบบนี้เราสามารถเลือกวางสายหรือว่ากดรับสายจากตรงนี้ได้เลยนะ
ก็คงต้องแพ้ไปจะมองทางซ้ายจะมองทางขวากูมัน
อย่างตอนนี้นะครับผมเปิดเพลงอยู่นะเดี๋ยวดู นี่ Magic Capsule ในส่วนของการบันทึกเสียงก็สามารถทำได้นะ เดี๋ยวผมบันทึกเสียงให้ดูนะครับแล้วก็ดูที่ Magic Capsule โอ้โห มันดูวืดวืดดีนะดูดิ นี่ไม่ขี้เหร่นะทุกคนในส่วนของแอปโคนของ Honor เนี่ยจะชื่อว่าคู่แฝดแอปตอนนี้ผมได้ทำการเปิดอยู่3แอป นี่เวลาที่เราเปิดนะครับก็จะมีเลข2แบบนี้ตัวนี้คือแอปโคนสำหรับ refresh rate หน้าจอของรุ่นนี้ 90 Hz เหมือนเดิม ถ่ายกันแบบลื่นๆทุกคน หน้าต่างลงหน้าต่างลอยนี่มีหมดนะนี่อันนี้คือ TikTok นะครับ เก็บได้ ขยับได้ เปิดซ้อนได้ นี่ แบ่ง2หน้าจอได้ อันนี้ก็คือสามารถทำได้เหมือนเดิมปกติเลยมาที่ YouTube นะครับ สามารถดูได้ที่ความละเอียดสูงสุด 2K 1440p 60 frame rate เป็นยังไงบ้าง ไหลลื่นเลยนะ เดี๋ยวมาทดสอบลำโพงกันบ้าง โอเคตอนนี้ลำโพงแยกเสียงซ้ายขวานะครับเดี๋ยวผมจะลองสลับด้านดู ลำโพงสวิตช์ตามนะตอนนี้ลำโพงมาออกที่ด้านบนตรงนี้ ผมสวิตช์กลับ นี่ตอนนี้ออกที่ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับในส่วนของเรื่องเสียงสามารถเปิดได้สูงสุด 200% เดี๋ยวมาทดสอบฟังเสียงจากจุกกันบ้าง ผมจะเปิดเสียง 200% แบบนี้
รักก็รักนะเกเรยังไงก็รักนะหน้าตาเป็นตัวกำหนดเทวดาเขียนบทยังไงกันวะ
กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับ ผับปิดแล้วไม่เห็นมา
หยุดคิดแบบนี้หยุดคิดเลย รู้สึกดีตรงที่รู้ดีเธอต้องผิดสัญญา แต่ก็รักเธอไม่รู้อากาศชื้นนะคืนนี้ระวังหนาวนะแบบนี้
จากที่ฟังมาเสียงดีเลยนะครับเสียงค่อนข้างที่จะแน่นชัดเจนลำโพงออกครบนะครับลำโพงที่ด้านบนตรงนี้แล้วก็ลำโพงที่ด้านล่างตรงนี้มาที่ Netflix คุณสมบัติทางเทคนิคของการเล่นค่า YY L1 ความละเอียดสูงสุดในการเล่นจะได้ภาพแบบ Full HD
เฮ้ยอยากได้ปะ
อยากคนนะคนนะคนนะ
ถ้าเอาไปถือได้เกิน10 วิข้ายกให้ขั้นแรกแย่มาเล่นเล่นขั้นต่อไปฉันยังคิดไม่ออก
กินเยอะๆนะตัวข้าที่จริงก็
กินข้าวกัน
แต่ตอนนี้เหรอ
ไหนบอกว่ากินตอนที่อยากไงล่ะ ฉันอยากกินตอนนี้อ่ะ
คราวนี้มาดูเรื่องของการสแกนนิ้วการสแกนใบหน้ากันบ้างตรงนี้นะครับ เพิ่มลายนิ้วมือ มาทดสอบกันนะครับ แต่เบาๆเองนะ คือเขาจะมี2ระดับนะครับแบบว่ากดเบาๆคือสัมผัสนะแล้วก็ กดให้ลงไปแบบนี้ อันนี้ผมลองนิ้วอื่นนะครับไม่ได้ นิ้วที่สแกนแค่แตะปุ๊บติดเลยทุกคนดูนะ นี่ มาดูในส่วนของการสแกนใบหน้ากันต่อเลย โอ้โหสแกนใบหน้า อย่าลืมตั้งตรงนี้ด้วยนะครับ การปลดล็อกโดยตรง ตอนนี้ยังไม่เอาใบหน้าเข้า ลองเอาหน้าเข้าปุ๊บ ไม่เอาใบหน้าเข้า เอาใบหน้าเข้า ติดเลยทุกคน เดี๋ยวมาดูในส่วนของเรื่องกล้องกันบ้าง ตอนนี้ผมถ่ายที่ความละเอียด 1080p 30 frame rate อันนี้คือซูม 2 เท่านะครับ ลองซูมสูงสุดดูนะ สามารถซูมสูงสุดได้ 10 เท่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยไม่มีระบบกันสั่นนะ เรียกว่าเพียวๆแต่กดคูณ 2 นี่ภาพสวยใช้ได้เหมือนกันนะ ดูดิ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยนะครับ ประมาณนี้นะทุกคน สีสดใช้ได้อยู่ โอ้โหวิดีโอใช้ได้ใช้ได้ วิดีโอสีสดดีนะครับ นี่อันนี้อีกลำหนึ่งมาลองกล้องหน้าดูบ้างตอนนี้ผมถ่ายที่ความละเอียด 1080p 30 frame rate แดดร้อนมากตอนนี้ 9 โมงกว่านะ เอาเรื่องเอาเรื่อง ไปกัน สำหรับ Honor X7b 5G ตัวนี้มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ ที่ร้าน Banana ทุกสาขา ราคา 6,999 บาท ตัวนี้บอกได้เลยว่าแบตใหญ่กว่าถ่ายภาพสนุกทั้งวัน